เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อ มื้อนี้สาววันไปตลาดมาพี่น้อง คลิปก่อนสาววันพาเลาะตลาดเนาะ ตอนนี้สาววันมาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ เฮามาเบิ่งนำกันว่าสาววันไปตลาดมื้อนี้ สาววันได้หยังแหน่มาเนาะ เอามาเบิ่งนำกันเด้อ มีสาววันได้หยังแหน่มื้อนี้ เด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง จะย่างมาตามข่อยติ สาววันได้หยังอันนี้ ไปใกล้ๆ ก็ได้ ไปใกล้ๆ ก็ได้ เออ
โอ้โห
สาววันได้ปลาพี่น้อง ซี้นปลา
โตบักเอกเลย
โลหนึ่งเฮ้ย โลละแสนพี่น้อง สาววันสิมาเฮ็ดปลาจุ่ม ปลากินพี่น้อง มาเบิ่งกัน นี่มันหยังพี่น้อง กระดูกหมู มาถ่ายพี่ กระดูกหมู อันนี้ก็แม่นหยังอันนี้ อันนี้ก็ปลาเด้อพี่น้อง โอ้ย หัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาหนัง
ปลาหยังน้อ
ปลา จักไผบ่ได้ นี่พี่น้อง สาววันซื้อมาสองตอน ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อันนี้มันเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้อง โอ้ สามชั้นบ่พี่น้อง มีสามชั้น ไปตลาดมาเมื่อยพี่น้อง ถ่าย นี่เด้ เฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่น้อง เฮ็ดหยังกินดี แซ่บ เฮ็ดหยังกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเอาหมูกรอบ
หมูกรอบบ่ เออ หมูกรอบ นี่กำลังซื้อมาเฮ็ดหยังนะ เฮ็ดข้าวมันไก่
นี่
ข้าวมันไก่พี่น้อง ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ตอนได้มาสามขาพี่น้อง
สามขาใหญ่ ใหญ่ๆ เลย
แม่น ปลา
เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
ปลาจุ่ม ปลาจุ่ม จุ่มปลา จุ่มปลาหนัง
โอ้
จุๆ เลยพี่น้อง แผ่นบักใหญ่หนาส่ำสาววันเลยพี่น้อง อันนี้ปลาหยังอันนี้ มื้อนี้เฮาเมนูสิมากินปิ้งปลากดพี่น้อง ปิ้งปลากด แล้วก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ปิ้งปลากด แกงหน่อไม้เนาะ สาววันได้หยังแหน่มื้อนี้ หามาเบิ่งเด้อ โอ้ ได้หมากเผ็ด ผักบุ้ง ปลาแดก หมากกล้วยพี่น้อง หมากกล้วยน้ำ หมากม่วง หมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงหยังอันนี้ค่ะ
โอ้
เป็นตาแซ่บ หน่วยใหญ่ส่ำหน้าสาววันเลยพี่น้อง
นี่
นี่แล้วก็มีหอยพี่น้อง หอย หัวหอยเนาะ อันนี้แม่นหยังตัวนี้ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ อันนี้เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ ครึ่งโลเด้อพี่น้อง อันนี้ค่ะ ครึ่งโล 70 พันพี่น้อง หมากนาวก็งามงาม หมากนาวโลหนึ่ง 15 พันเด้อพี่น้อง ถืกๆ แล้วหมากนาวนะ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งในผักนี่พี่น้อง มาเบิ่งอาหารการกินพี่น้องเอ้ย ถุง 15,000 ตะกี้นี่ถุง 7,000 ซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ เบิ่งผักอันนี้ก็มัดหนึ่ง 5,000 พี่น้อง แพง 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 แพงของซุมื้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเป็นกระดูกปลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสวรรค์สิให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนแล้วล่ะ สวรรค์แกงหน่อไม้แล้ว สวรรค์สิถ่ายลงให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บ๊ายบาย